อ่ะสวัสดีนักเรียนนะครับ วันนี้เดี๋ยวครูจะมาเฉลยการบ้านนะครับ อ่าของ แบบฝึกหัดที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ หน้าที่ หกสิบ ที่ครูสั่งไปมี สอง ข้อนะครับ ก็คือ ข้อที่ หนึ่ง แล้วก็ข้อที่ สอง นะครับ ให้ทำเป็นการบ้าน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยการบ้าน สอง ข้อนี้นะครับอ่ะเริ่มต้นด้วยข้อที่ หนึ่ง นะ อ่ะข้อนี้นะครับครูขอพื้นที่ครับ ครูเปิดมาหน้าต่อไปครับอ่ะครู copy โจทย์มาเรียบร้อยแล้ว อ่ะครู copy โจทย์มาเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะมาดูครับนักเรียนครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องกำหนดให้นะครับ สมการทั้งสองสมการนี้นะครับ เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ และสมการที่สองแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับนักเรียนครับ เราต้องทำยังไง อ่ะเหมือนเดิมครับ เราต้องมองหาสมการที่เป็นสมการเชิงเส้นให้ได้ก่อน ในที่นี้คือสมการที่สองนะครับ อ่ะนะครับ เราเริ่มนะครับ อ่ะครูวิธีทำนะครับ ก็จะได้เป็น นะครับ อ่ะครูบอกว่า จากสมการที่สองครับ จากสมการ ที่สองครับ อ่าจากสมการที่สอง จะได้นะครับ จะได้ว่าอะไรครับ อันดับแรกครูต้องแก้สมการครับอ่าครูแก้ให้อยู่ในรูป x ครับ ก็จะได้เป็น อ่า x เท่ากับ สี่ วาย ส่วนด้วย สาม แบบนี้ครับ โอเคไหม ตรงนี้ครูแก้สมการครับ จากสมการที่สอง ตรงนี้ครูให้เป็นดอกจันไว้ก่อนนะครับ ให้เป็นดอกจันไว้ก่อน โอเคเนาะ หลังจากนั้นนะครับ ครูจะนำค่า x ที่ได้นะครับ อ่าครูนำค่า x นะครับ แทน x ด้วยนะครับ สี่ วาย ส่วน สาม นะครับ ในสมการหนึ่งครับ ในสมการหนึ่ง โอเคไหมครับ อ่าแทนลงไปก็จะได้เป็นอะไรครับ พอแทนลงไปนะ จากสมการหนึ่งครับ ถ้า x ครูแทนลงไปเลย ก็จะได้เป็น อ่า สี่ วาย ส่วน สาม ครับ สี่ วาย ส่วน สาม ทั้งหมดกำลังสองนะครับ แบบนี้ บวกด้วย y กำลังสองนะครับ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า หลังจากนั้นครับ เขียนให้อยู่ในรูปกำลังสองก็จะได้เป็น สิบหก y กำลังสอง ส่วนด้วย เก้า บวกด้วยอ่ะตรงนี้ครูจะทำให้เป็นอ่าส่วน เก้า เหมือนกันครับ ก็จะกลายเป็น เก้า วาย กำลังสองส่วน เก้า นะครับ เท่ากับ ยี่สิบห้า โอเคไหม นักเรียนครับพอได้แบบนี้แล้ว ครูต้องบอกว่าจริงๆอ่ะมันเป็นเศษส่วน เศษส่วนเศษส่วนเก้าเหมือนกันมันเหมือนหารเก้าครูสามารถย้ายเก้ามาคูณกับยี่สิบห้าฝั่งนี้ได้ นะครับก็จะได้เป็นนะครับนักเรียน สิบหก วาย กำลังสอง บวกด้วย เก้า วาย กำลังสองเท่ากับครูก็ต้องเอายี่สิบห้าคูณกับเก้าได้เลยนะครับ โอเคไหม โอเคฝั่งซ้ายมือนะครับสิบหกบวกเก้าก็จะได้เป็นเท่าไหร่ได้เป็นยี่สิบห้า y กำลังสองเท่ากับยี่สิบห้าคูณเก้าก็จะกลายเป็น สองร้อยยี่สิบห้านะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นแก้สมการต่อครับนักเรียนครับก็จะได้เป็น y กำลังสองเท่ากับสองร้อยยี่สิบห้านะครับหารด้วยยี่สิบห้า นะครับตัดกันได้นะครับ ตัดกันได้นะครับคือเท่าไหร่ ตัดกันได้เก้าครับหารกันได้เก้านะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะได้ y ยกกำลังสอง อ่ะขอโทษที ได้ y ยกกำลังสองเท่ากับเก้าหรือครูเขียนใหม่ครับก็จะได้เป็น y กำลังสองลบเก้าเท่ากับศูนย์ในที่นี้ครับครูเขียนให้อยู่ในรูปของ ผลต่างกำลังสองได้ครับก็เป็น y กำลังสองลบด้วยสามกำลังสอง มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ผลต่างกำลังสองแล้วนะแยกเป็นสองวงเล็บได้เลยครับ เป็น y บวกสาม แล้วก็ y ลบสามแบบนี้ครับโอเคนะ หลังจากนั้นครับเห็นไหมเรามีสองคำตอบนะครับเราก็ต้องไปพิจารณานะครับ ครูก็ต้องบอกว่าอ่ะพิจารณา นะครับพิจารณาตัวแรกครับพิจารณาอะไร y บวกสามเท่ากับศูนย์ หรือนะครับ อ่า y ลบสามเท่ากับศูนย์นะครับแก้สมการแต่ละตัวนะครับก็จะได้เป็น y เท่ากับลบสามนะครับและอีกอันหนึ่งครับหรือ y เท่ากับบวกสามนั่นเอง โอเคตอนนี้เราได้ค่า y ทั้งสองค่าแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปครับ ต่อไปนะ อ่ะเดี๋ยวครูไปเขียนอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนะครับ ไปเขียนอีกฝั่งหนึ่ง ต่อไปนะครับครูจะนำค่า y ที่ได้นะครับ ครูจะนำค่า y ที่ได้นะครับไปแทนในดอกจันดีกว่า นะครับ อ่ะบอกว่า ต่อไปนะครูก็จะแทน y เท่ากับ ลบสาม ในดอกจันละกันครับ ในสมการที่เป็นดอกจันไว้ นะครับ โอเคไหม อ่ะ จะได้ครับ จะได้ จะได้เท่าไหร่ก็แทนไปครับ ก็จะกลายเป็น x นะครับ เท่ากับ สี่ y ก็คือ ลบสาม ส่วนด้วยสามครับ ตัดกันครับสามตัดสามครับ ตรงนี้เกิดกลายเป็นลบหนึ่งทันทีครับ โอเคไหมครับ ก็จะได้เป็น x เท่ากับ ลบสี่ทันทีครับ ได้แล้วครับคู่คำตอบแรกครับก็คือ x เป็นลบสี่ ส่วน y เป็นลบสามครับ นี่คือคำตอบแรกที่อาจเป็นไปได้เฉยนะ และอีกอันหนึ่งครับ อีกอันหนึ่ง ครูก็แทน y เท่ากับอะไรครับ อีกค่าหนึ่ง y เท่ากับสามนะครับ โอเคไหมครับ y เท่ากับสาม นะครับ ในสมการที่เป็นดอกจันครับ โอเคไหมครับ ก็จะได้นะครับ จะได้เป็น x เท่ากับ สี่คูณกับสามส่วนสามครับ ตัดสามตัดสามได้ x เท่ากับสี่ครับ แสดงว่าคำตอบที่อาจเป็นไปได้ก็คือ สี่แล้วก็สามครับสองค่า จริงๆจะบอกว่าเสร็จไหมก็เสร็จได้นะครับ แต่เราจะรู้คำตอบว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่า เราก็ต้องเอาคำตอบไปตรวจคำตอบครับ ลองเอาไปตรวจคำตอบดูครับ อ่ะ ตรวจคำตอบครับ ตรวจคำตอบ โอเค ตรวจคำตอบแรกนะ ตรวจคำตอบแรกก็คือลบสี่ส่วนสามเอ้ยลบสี่กับลบสามครับ อ่ะ ครูแทนนะครับ แทน อ่าลบสี่ กับลบสามนะครับ ในสมการหนึ่งครับ ในสมการหนึ่งนะ อ่ะ จะได้เป็นเท่าไหร่ ก็จะได้เป็น อ่าลบสี่ยกกำลังสอง นะครับ บวกด้วย ลบสามกำลังสอง มีค่าเท่ากับยี่สิบห้าจริงไหมนะครับ อ่าลบสี่กำลังสองก็คือสิบหก นะครับ บวกกับลบสามกำลังสองคือเก้าเท่ากับยี่สิบห้า บวกกันได้ยี่สิบห้าเท่ากับยี่สิบห้าครับ แสดงว่าเป็นจริง โอเคครับ ได้แล้วเป็นจริง ต่อไปครับอีกอันหนึ่งครับ อีกอันหนึ่ง ครูก็ต้องแทนเหมือนเดิมครับ แทนเอาคำตอบเดิมนะ ลบสี่กับลบสามครับ ในสมการสองครับ ในสมการที่สองครับ อ่ะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ แทนไปเลย สมการที่สองคืออะไรครับ สาม เอ็กซ์ ใช่ไหม ก็จะกลายเป็นสามคูณกับ ลบสี่ นะครับ ลบกับสี่คูณกับ y ก็คือ ลบสามครับ มีค่าเท่ากับศูนย์จริงไหม อ่ะ ลองคิดไปครับ อ่ะสามคูณลบสี่ได้เป็นลบสิบสอง อ่ะ ลบกับ สี่คูณกับลบสามครับ ก็ได้เป็นบวกสิบสองครับ มีค่าเท่ากับศูนย์จริงไหมอ่ะ บวกลบกันครับ มีค่าเท่ากับศูนย์จริงครับ แสดงว่าคำตอบนี้เป็นจริงครับใช้ได้ อ่ะ แสดงว่าคำตอบนี้นะเป็นจริงนะครับนักเรียนครับ คำตอบนี้นะเป็นจริงนะ ตอนนี้คำตอบนี้เป็นจริง ต่อไปครับมาตรวจอีกคำตอบหนึ่งครับ มาตรวจอีกคำตอบหนึ่ง นะครับคำตอบนี้นะครับ เหมือนเดิมครับนักเรียนครับ ครูก็ต้องแทนคำตอบนี้คืออะไร สี่ กับ สาม ครับ ในสมการที่หนึ่งก่อนครับ ในสมการหนึ่งครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ สี่กำลังสองบวกด้วย สามกำลังสอง มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า จริงไหมนะครับ อ่ะ สี่กำลังสอง สิบหก บวกกับ เก้า นะครับ โอเคครับนักเรียนครับ ได้เป็น ยี่สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า แสดงว่าเป็นจริงนะครับ เป็นจริง สุดท้ายครับ อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งนะครับ สุดท้าย เราก็ต้องมาแทนคำตอบก็คือ สี่ กับ สาม ในสมการที่สองครับ ในสมการที่สอง โอเคไหมครับ โอเคนะ ต่อไปครับนักเรียนครับ แทนไปก็จะได้เป็นเท่าไหร่ จากสมการที่สองใช่ไหม ก็กลายเป็น สาม คูณกับ สี่ แล้วก็ลบกับ สี่ คูณกับ สาม นั่นเองครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ จริงไหม สาม สี่ สิบสอง ลบกับ สี่ สาม ก็ สิบสอง นะครับ ลบกันได้ ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ ครับ แสดงว่าคำตอบเป็นจริงทั้งคู่นะครับ ดังนั้นเราตอบได้เลยครับ ดังนั้นตอบได้เลย ดังนั้นคำตอบของสมการ คือนะครับ ก็จะเป็น สองคำตอบนะครับ ก็จะเป็น อ่า ลบสี่ แล้วก็ลบสามนะครับ และ สี่ กับ สาม ตามลำดับนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับข้อนี้ ข้อที่หนึ่งนะครับ นี่คือโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปครับ มาดูข้อที่สองแล้วกันครับ มาดูข้อที่สองนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ครูก๊อปปี้โจทย์มาก่อน ข้อที่สองอ่ะ โอเคครับ นักเรียนครับ มาดูครับ ข้อที่สอง ข้อที่สองทำอย่างไรนะครับ ข้อที่สองทำอย่างไร ก่อนอื่นเลยนะครับ ครูก็ต้องกำหนดให้เป็นสมการที่หนึ่งและสมการที่สองก่อนนะครับ โอเคนะ อ่ะ มาครับ มา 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 อ่ะ ให้ข้างบนเป็นสมการที่หนึ่ง ข้างล่างเป็นสมการที่สอง แบบนี้นะครับ อ่ะ นักเรียน ก็จะได้เป็น ครูบอกว่าให้พิจารณาสมการที่เป็น สมการเชิงเส้นก่อนนะครับ นั้นก็ได้เป็นสมการที่หนึ่งนะ เพราะฉะนั้นครูก็บอกว่าจากสมการที่หนึ่งครับ จากสมการหนึ่งครับ จะได้นะครับ จากสมการที่หนึ่งก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะได้เป็น x เท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่ะเอาแบบละเอียดก็ได้ครับ เอาแบบละเอียดก่อน ก่อนจะพาแก้ จากสมการที่หนึ่งนะครับ สอง x ลบ y เท่ากับสองนะครับ แก้ได้เท่าไหร่นะครับ ก็จะกลายเป็นนะครับ อ่า เท่าไหร่ สอง x นะครับ เท่ากับ y ลบสอง แบบนี้ โอเคไหม โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อ่ะหรือแก้เป็น y ก็ได้ เอาแก้เป็น y ดีกว่านักเรียน ถ้าแก้เป็น y จะได้ไม่อันนี้ ครูแก้เป็น y นะ จาก อ่า สอง x ลบ y เท่ากับสองแล้วกันครับ ครูสลับที่ y และสองครับ เห็นไหม ก็จะได้เป็น สอง x ลบสอง เท่ากับ y เห็นไหม เพราะฉะนั้นเขียนให้อยู่ในรูป y ก็ได้ y เท่ากับ สอง x ลบสอง นะครับ ตรงนี้ครูตอกจันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวได้ใช้ครับ ดอกจันไว้ก่อนนะครับ ดอกจันไว้นะ โอเค หลังจากนั้นครับนักเรียนครับ ครูจะนำค่า y ที่ได้ครับ อ่านำค่า y ที่ได้นะครับ ครูจะต้องนะครับ แทนค่า y นะครับ ด้วย สอง x ลบสอง ในสมการที่สองครับ ในสมการที่สองครับ โอเคนะ แทนค่า y ด้วย สอง x ลบสอง ในสมการที่สอง ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะกลายเป็น x ยกกำลังสองบวกด้วยสองคูณกับ y ของเราก็จะกลายเป็นครับ สอง x ลบสอง ทั้งหมดกำลังสอง มีค่าเท่ากับ สิบสอง ครับ แบบนี้ โอเคนะ หลังจากนั้นครับ ในวงเล็บ อ่ะ มาดูในวงเล็บดีกว่า ซูมให้ดู อ่ะ ในวงเล็บนะครับ ในวงเล็บมันเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ยังจำได้อยู่นะ อ่ะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ข้างนอก x กำลังสองบวกสองครับ ข้างนอกนะครับ ในวงเล็บของเราก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองใช่ไหม ก็กลายเป็น สี่ x กำลังสองนะครับ ลบด้วยสองหน้าหลังนะครับ ก็จะกลายเป็นลบ แปด x แล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองก็คือบวกด้วยสี่นะครับ มีค่าเท่ากับ สิบสอง แบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ ครูจะแจกแจงสองเข้าไปทีละตัว ทีละตัวนะครับ แจกแจงสองเข้าไปก็จะกลายเป็น อ่าบวกกับ แปด x กำลังสองลบ สิบหก x นะครับแล้วก็บวกแปด เท่ากับอ่ะสิบสอง สิบสองครูจะย้ายมาฝั่งนี้แล้วกันนักเรียน สิบสองครูจะย้ายมาฝั่งนี้นะ มันก็จะกลายเป็น ลบสิบสองแบบนี้นะครับมีค่าเท่ากับศูนย์ โอเคนะ หลังจากนั้นครับนักเรียน บวกลบกันได้ครับอันไหนที่บวกลบกันได้ครับอย่างเช่นตรงนี้ x กำลังสองครับ หนึ่ง x ข้างหน้าก็บวกกันกลายเป็น เก้า x กำลังสองครับ เก้า x กำลังสองนะครับแล้วก็ ลบ สิบหก x นะครับบวกแปดลบสิบสองครับหักล้างกันกลายเป็น ลบสี่นะครับเท่ากับศูนย์ โอเคนะ หลังจากนั้นนะครับนักเรียนเราจะต้องแยกตัวประกอบอ่ะสองวงเล็บก็ได้นะครับสองวงเล็บนะแยกตัวประกอบออกมาเป็นสองวงเล็บแบบนี้ นะครับ โอเคมีตัวเลขอะไรกันครับอ่ะครูให้ครูให้เลยครูบอกเลยเฉลยเลยแล้วกันเนาะครูใช้เป็น เก้า x นะครับอีกอันหนึงก็เป็น x แบบนี้นะครับ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นสองกับสองนะครับโดยครูให้เป็นตรงนี้เป็นบวกตรงนี้เป็นลบนะครับลองเช็คดูก็ได้ครับ ใกล้คูณใกล้ได้ สอง x ส่วนไกลคูณไกลครับได้เป็น สิบแปด x นะครับ อ่ะ โอเคไหมครับอ่ะลบ สิบแปด x สิ ตรงนี้เอามาหักล้างกันสุดท้ายได้ลบสิบหกไหมครับได้ลบ สิบหก x ครับโอเค แล้วก็สองคูณลบสองก็ได้เป็นลบสี่นะครับ ได้แล้ว สุดท้ายครับครูก็ต้องมาพิจารณาครับ เหมือนเดิมครับ ครูก็ต้องมาพิจารณา พิจารณานะครับ ครูต้องพิจารณานะครับ เก้า x นะครับบวกสองเท่ากับศูนย์นะครับหรืออีกค่าหนึ่งครับ หรือ นะครับ x ลบสองเท่ากับศูนย์นะครับ มาดูต่อครับ แก้สมการอันแรกครับก็จะได้เป็น เก้า x เท่ากับ ลบสองครับก็จะได้เป็น x เท่ากับลบสองส่วนเก้าครับ อีกอันนึงครับก็จะได้เป็น x เท่ากับสองนั่นเองครับ ตอนนี้เรามีค่า x สองค่านะครับอ่ะดูให้ดีนะตอนนี้เรามีค่า x สองค่านะครับเห็นไหม อ่า x สองค่านะเนี่ย x มีสองค่า ดังนั้นครับเราจะได้เอาค่า x ที่ได้นะไปแทนใน y ก็คือดอกจันสมการที่เป็นดอกจัน ที่ครูให้เป็นดอกจันไว้ นะครับ อ่ะมาดูต่อครับอ่ะที่เป็นดอกจันไว้นะ ดังนั้นครับครูก็จะแทน แทนอันแรกก่อนนะ ครูก็บอกว่าแทน แทนนะครับ แทน x นะครับด้วย ลบสองส่วนเก้านะครับ ในดอกจัน ในสมการที่เป็นดอกจันครับ โอเคไหมครับ ในสมการที่เป็นดอกจัน ก็จะได้ครับ จะได้นะครับ จะได้เป็นเท่าไหร่ ก็จะกลายเป็น y เท่ากับสองคูณกับลบสองส่วนเก้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับ ลบด้วยสอง โอเค แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับนักเรียนครับ เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่ ครูคูณแจกแจงเข้าไปเลยนะ คูณแจกแจงเข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็นลบสี่ส่วนด้วยเก้าแบบนี้ครับ แล้วก็ลบ นักเรียนครับ เนื่องจากตรงนี้ครับ ครูต้องทำให้เป็นเป็นส่วนเก้าใช่ไหม ครูก็ต้องคูณเก้าเข้าไปทั้งเศษและส่วนแบบนี้ ก็จะได้เป็นลบสิบแปดส่วนด้วยเก้าแบบนี้ครับ ถึงจะลบกันได้ครับ กลายเป็นเท่าไหร่ ลบยี่สิบสองส่วนด้วยเก้าแบบนี้ครับ นี่คือค่า y โอเคนะ แสดงว่าเราได้คำตอบแล้วครับ คำตอบแรกก็คือ คำตอบแรกก็คือ x เป็นอะไรครับ ลบสองส่วนเก้า ส่วน y ก็คือลบยี่สิบสองส่วนด้วยเก้าแบบนี้นะครับ นี่คือคำตอบแรก ต่อไป มาดูอีกค่าหนึ่งครับ มาดูอีกค่าหนึ่งนะ <coughs> อีกค่าหนึ่งก็คือนะครับ เดี๋ยวครูแทนตรงนี้แล้วกัน อ่ะ อีกค่าหนึ่งนะครับนักเรียนครับ อีกค่าหนึ่ง อีกค่าหนึ่งครูแทนนะครับ แทนอะไรครับ แทน x ด้วยสองนะครับ ในสมการที่เป็นดอกจันครับ เหมือนเดิมครับ ก็จะได้ครับ จะได้เป็นเท่าไหร่ ก็จะเป็น y นะครับ เท่ากับสองคูณกับ x คือสองครับ ก็เป็นสอง แล้วก็ลบสองออกแบบนี้ครับ ก็จะได้เป็นสี่ลบสองนะครับ สุดท้ายมีค่าเท่ากับสองนะครับ แสดงว่าอันนี้ก็จะได้คำตอบครับ โดยที่ x เป็นสอง แล้วก็ y ก็คือสองนะครับ แบบนี้นะ โอเค โอเคนะ พอได้แบบนี้เรียบร้อยครับนักเรียนครับ คำตอบที่เป็นไปได้ครับ มีสองคำตอบก็คือคำตอบนี้ และคำตอบนี้ ให้เรามาตรวจคำตอบครับ มาตรวจคำตอบ ขั้นตอนการตรวจคำตอบ อ่ะ โอเค นักเรียนครับ ครูคิดว่าขั้นตอนตรวจสอบคำตอบอ่ะ พวกเราคงตรวจได้นะครับ อันนี้ครูครูไม่ได้ตรวจให้ดูนะ อันนี้เฉลยไว้แค่นี้พอนะครับ ให้เรารู้นะครับว่าทำยังไง โอเคนะครับ สำหรับเฉลยการบ้านของเราก็เอาไว้แค่นี้นะครับ